สวัสดีค่ะทุกคน สงสัยกันไหมคะ ว่านวัตกรรมการเกษตรคืออะไร และในคลิปนี้เราจะพามารู้จักกับนวัตกรรมการเกษตรกันค่ะ
นวัตกรรมทางการเกษตรคือ การบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตร เข้ากับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลิตผล โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานข้อมูลด้านการเกษตรค่ะ และทีนี้ก็นำมาประมวลผลด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจ ปรับปัจจัยการผลิต และการดูแลรักษาต้นพืชอย่างพอเหมาะค่ะ รวมถึงการจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อคงคุณภาพให้นานที่สุดค่ะ
นวัตกรรมเกษตรสำคัญอย่างไร
นวัตกรรมทางการเกษตรทำให้เกิดผลลัพธ์ที่สำคัญในการเติบโต และการจ้างงานในภาคเกษตรกรรมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาชุมชนและลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจค่ะ
และในคลิปนี้นำตัวอย่างนวัตกรรมการเกษตรมา สาม ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างแรก โรงเรือนอัจฉริยะ
โรงเรือนอัจฉริยะคือ โรงเรือนปลูกพืชแบบประกอบได้ ที่ติดตั้งระบบติดตามและควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน ได้แก่ อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส ความชื้นดิน และความเข้มแสง โดยใช้ชุดข้อมูลเซ็นเซอร์ ระบบควบคุมสภาพแวดล้อมตามความต้องการของพืชได้ทั้งแบบอัตโนมัติ ตั้งเวลา หรือกำหนดเองจากผู้ใช้
ตัวอย่างที่สอง โดรนเพื่อการเกษตร
โดรนคืออากาศยานที่ไร้คนขับอยู่ภายใน หรือสามารถเรียกว่าหุ่นยนต์ทางอากาศค่ะ สามารถควบคุมได้โดยนักบินบนภาคพื้นดิน หรือทำงานได้เองแบบอัตโนมัติค่ะ โดรนที่ใช้ในจุดประสงค์ด้านการเกษตรทั่วไปเรียกว่า โดรนด้านการเกษตรค่ะ โดรนเพื่อการเกษตร สามารถทำอะไรได้บ้าง โดรนเพื่อการเกษตรนั้นสามารถฉีดปุ๋ย สารเคมี สารกำจัดศัตรูพืช ตรวจสอบการเจริญเติบโตของพืช การตายของพืช หาโรคของพืชและศัตรูพืชค่ะ และยังตรวจสอบและประเมินผลผลิตได้ วัดปริมาณความหนาแน่นของพืช และยังทำแผนที่เพื่อการเกษตรได้ค่ะ ตัวอย่างพืชที่เหมาะใช้โดรนด้านการเกษตร ได้แก่ ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อย มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน ลำไย กล้วยค่ะ
และตอนนี้ก็มาถึงตัวอย่างที่สามกันแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สามคือ ฟาร์มไข่ไก่ระบบอัจฉริยะ ควบคุมด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที ค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้เกี่ยวกับกระบวนการฟาร์มไข่ไก่นะคะ เราจะพามารู้จักกับพอรัตภูมิฟาร์มก่อนค่ะ พอรัตภูมิฟาร์ม ฟาร์มไก่ที่ดำเนินธุรกิจมายาวนานกว่า สี่สิบหก ปี แต่เกือบต้องปิดกิจการลง เพราะผลกระทบจากระบบทุนนิยม ที่ผู้เล่นรายใหญ่ทุนหนากว่ามักได้เปรียบในทุนที่ถูกกว่า แต่แข่งขันกันในราคาเท่าเดิม แต่สุดท้ายก็สามารถพลิกฟื้นขึ้นมาได้ จากการนำระบบ ไอ โอ ที เข้ามาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ทำให้รู้และเข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง จนกลายเป็นเพิ่มยอดการผลิตต้นทุนที่ถูกลงและสามารถแข่งขันได้ในที่สุดค่ะ และนี่คือ คุณพิสุทธิ์ คังคมโน ผู้จัดการพรรัตภูมิฟาร์ม คือหนึ่งในลูกชายที่กลับมาช่วยกอบกู้วิกฤตและสานต่อกิจการครอบครัวที่ดำเนินมายาวกว่า สี่สิบหก ปีค่ะ กระบวนการเลี้ยงไข่ไก่และจัดการฟาร์มไข่อัจฉริยะ ผ่านการควบคุมด้านเทคโนโลยี ไอ โอ ที มีเซ็นเซอร์วัดระดับความชื้น อุณหภูมิ ความเข้มของแสง และปัจจัยอื่นที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไก่ อีกทั้งจะมีการรับส่งข้อมูลจากโรงเรือนของผู้เลี้ยง มายังศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลโดยตรง ที่มีสัตวแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเลี้ยงช่วยเป็นที่ปรึกษา และยังมีทีมเฝ้าติดตามระบบที่จะคอยตรวจสอบเฝ้าระวังสถานการณ์ทำงานของอุปกรณ์ในโรงเรือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อทำให้ผลผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น โดยยังสามารถใช้แอปพลิเคชันในมือถือ สั่งควบคุมระบบความชื้น อุณหภูมิ และปัจจัยต่างๆในโรงเรือนได้ ช่วยให้เจ้าของกิจการสามารถตัดสินใจในการลงทุน และช่วยป้องกันเหตุที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นค่ะ